สวัสดีครับ หมอยงนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำ DoctorFillClinic จากประสบการณ์เกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ หมอเจอคนไข้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนเอเชีย คนจีน เกาหลี แล้วก็ฝรั่งนะครับ ก็จะมีความชอบในความสวยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างคนเอเชียเนี่ยเราก็จะชอบแบบหน้าเรียวๆ เหมือนไปทางเกาหลีนะครับ แต่ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบกรอบหน้าชัด มีกรามนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือความชอบจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือจะมีสายเกาแล้วก็จะมีสายฝอ แต่ละคนเนี่ยก็จะชอบไม่เหมือนกัน หรือว่ามีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยหมอจะสามารถดีไซน์ให้ตรงกับความต้องการของผู้มาใช้บริการได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีด Filler หรือว่าจะเป็นการฉีดโบท็อกซ์นะครับ หรือว่าจะเป็นการศัลยกรรมตกแต่งใบหน้านะครับ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่แก้ไขเฉพาะจุด หรือว่าจะเป็นการ make over ไปเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้ครับครับ จากประสบการณ์ทั้งหมดของหมอนะครับ อยากให้คนไข้มั่นใจนะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาเล็กๆ หรือปัญหาใหญ่ ๆ นะครับ จะมีปัญหาเรื่องของเฉพาะจุด หรือว่าฉีด Filler แล้วมีปัญหาเป็นก้อนนะครับ หรือว่าไม่เรียบนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาหรือว่าส่งรูปมาปรึกษาทางแอดมินได้เลยนะครับ หมอพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ฉีด Filler โบท็อกหรือว่าการศัลยกรรมนะครับ อยากให้คนไข้ที่มาใช้บริการเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้หลากหลายรูปแบบนะครับ สวยแบบเป็นธรรมชาติ Natural Face Natural Feel ปรึกษา DoctorFillClinic ครับ